สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอแนวคิดการปรับปรุงพื้นที่ลานอาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต 1. ตรงบริเวณลานควรมีการให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ในพื้นที่ลานกิจกรรม โดยการแปะข้อมูลชื่อของต้นไม้แต่ละชนิดค่ะ และบริเวณนี้ยังสามารถจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษามามีส่วนร่วมได้ เพราะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เหมาะสำหรับการทำกิจกรรม
2. บริเวณนี้คือที่ที่นักศึกษาใช้ในการซ้อมเต้น เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีชั้นมากั้นไว้ ทำให้ลมสามารถผ่านเข้ามาบริเวณที่ซ้อมได้ จึงมีอากาศที่ถ่ายเท เหมาะแก่การซ้อม หลังชั้นไม้ถูกนำมาวาง ช่องลมที่ระบายอากาศก็ถูกปิด ทำให้อากาศร้อนไม่เหมาะต่อการซ้อมเต้น และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เช่นหนู เมื่อมันได้ปล่อยของเสียออกมา ทำให้ชั้นไม้ส่งกลิ่นอับชื้นและเหม็น นักศึกษาชมรมเต้นจึงย้ายที่ซ้อมออกไปค่ะ
ส่วนข้อที่ 3 นะคะ จะเห็นถึงความไม่สมดุลของการตกแต่งภายใน เห็นได้จากการที่โต๊ะม้านั่งต่างๆเนี่ยเป็นคนละสไตล์กันทำให้เห็นถึงความขัดแย้งของงานค่ะ